กูว่าพระเจ้าเกลียดกูว่ะ
เวลาที่รู้สึกว่าตัวเองโชคไม่ดี มนุษย์ก็มักจะคิดแบบนี้แหละ โทษกูตลอด ไอ้กายก็คิดแบบนี้เช่นกัน ทั้งๆที่มันเป็นคนหน้าตาดี หุ่นดี แต่ดันไม่รักดี เวลาเมาแต่ละทีอ่ะเหมียนหมาไม่มีผิด ในส่วนของเพื่อน ไอ้กายมันก็มีเพื่อนดีๆนะ แต่ก็ดันไปเลือกคบผิดคน แล้วไอ้ผิงนี่แหละ คือคนที่ปาดหน้าชิงบอกรักหญิงที่มันชอบไปก่อน
กูจะไปบอกชอบสาวอ่ะ ขอมุกจี๊ดๆหน่อยดิ
เดือดร้อนกูต้องส่งเพื่อนแท้อย่างไอ้ตะไป support จิตใจมึงอีก
เดี๋ยวแม่งก็เลิก เชื่อกู
มาถึงเรื่องความรักมีผู้หญิงเพียงหนึ่งคนที่อยู่ในใจมันมาโดยตลอด นั่นก็คือจูน ดาวคณะสุด friendly
จริงๆกายก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ย
อืม เรียบร้อย
แต่พอกูช่วยส่ง moment ไปให้กี่ที มึงก็ลีลาไม่กล้าจีบเขา แล้วเป็นไงล่ะ อดเลย ไอ้ควาย เอ้ย ไอ้กายเอ้ย ไหนๆชีวิตมึงก็พังจังหวะผิดจังหวะมาขนาดนี้แล้ว กูขอใส่ศัตรูหัวใจระดับ last boss อย่างพี่พีทนักดนตรีหนุ่มสุดหล่อ บ้านรวย มาดเท่ โคตร perfect สเปคสาวๆ มาเป็นอุปสรรคใหญ่ให้อีกหนึ่ง
อาจจะรบกวนคนที่ขอเพลงนะครับช่วยขึ้นมาร้องด้วยกันนะครับผม
ซึ่งไอ้กายจะลุกขึ้นมาสู้ชีวิตให้ชีวิตสู้กลับ หรือจะปล่อยให้ชีวิตน็อกมันจนหลับกลางอากาศก็ต้องมาลุ้นกัน
ทำไมพระเจ้ารักกูจังวะ
แน่ประชดกู